แล้วทีนี้ในเรื่องอาหารการกินล่ะ เราควรจะแบบหยิบขึ้นมาเป็น prop แบบ เข้าไปหรือว่าเอาจะยังไง
เฮ้ยเอาแบบ อันนี้ปลอมนิดนึงก็ได้ไม่ต้องเรียวทุกเรื่องหรอก
ปลอม โอเค สวัสดีค่ะทุกคนมันมีสายถีบหวานเย็นนะคะ วันนี้อากาศสดใสมากหมีก็เลยกะว่าจะมาหาทำ content ซะหน่อยนะคะ อยากได้รูปไปลงIG บ้างช่วง summer เนาะแต่ว่าถ้าจะมาเฉยๆ โดยที่ไม่ได้ออกกำลังกายวันเสาร์อาทิตย์เลย ก็จะรู้สึกว่าแบบครั่นเนื้อครั่นตัว พอดีว่าที่ที่มีอยู่ตอนนี้นะคะเขามีเลนปั่นจักรยานด้วยนะ ซึ่งหมีว่าเจ๋งมากเลยที่มันมีเลนปั่นจักรยาน แล้วก็มีสวนสาธารณะที่แบบอยู่ใกล้บ้านอยู่ตรงกลางเมืองพอดีเลยนะคะ ที่จอดรถเยอะแล้วก็มาง่ายสุดๆ ที่นี่ก็คืออุทยาน100 ปีจุฬาค่ะ วันนี้หมีก็เลยหอบจักรยานคันใหม่ของหมีนะคะ มาปั่นรอบสนามตรงนี้ซะหน่อย รอบนึงก็น่าจะประมาณ 3 กิโลนะ เรียกได้ว่าแบบชิลๆปั่นชิลๆเสาร์อาทิตย์ แล้ววันนี้หมีไม่ได้มาคนเดียวนะคะหมีมีนัดกับน้องคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นเน็ตไอดอลของภาคพื้น
มหาสมุทรแปซิฟิกที่เขาจะมีความ enjoy มีความแบบสดใสนะคะเหมาะกับการทำ content ถ่ายรูปลง IG แนวรักป่าเขาลำเนาไพรแบบใบไม้ใบหญ้าดอกไม้
ถ้าไม่เชื่อไปรูปให้ดูปึ้ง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  ระหว่างรอน้องเขานะคะ เดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานรอดีกว่าเรียกเหงื่อ warm up ไป 3 โลชิวๆ
Just something you get used to. Breaking news got me breaking, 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 breaking. I was present, hopeless, praying, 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 praying. Struck down at 20, plenty left to put behind you. You ain't peak, devils peeking, now they speaking about you, leave it alone. Hope you grinning while you watch your bros on some super sunny shit to brighten up a wounded soul. Honest, you the plenty. Pick it up like Chevy, New Age Machiavelli, disagree.
ทุกคนคะ และนี่ก็คือน้องอะตอมค่ะ
ฮายสวัสดีค่ะทุกคน
นี่คือเน็ตไอดอลภาคพื้นป่าเขาลำเนาไพรนะคะที่วันนี้จะมาช่วยกันทำคอนเทนต์
ใช่ จริงวันนี้เนี่ยเราเตรียมพมาเยอะมาก
ซึ่งก็คือ
นี
นี่
จริงๆอุบไปก่อนไม่บอกหรอกว่าคืออะไรเดี๋ยวเราจะมาแผ่ให้ดูตรงนี้นะคะ
วันนี้นะคะก็ในช่วงซัมเมอร์เนาะหาอะไรทำซะหน่อยปิกนิกกลางสวน มีแดดลำลงลำไรถ่ายรูปไปลง IG
ไม่ลำไรไม่ลำไร
อ่ะเหรอ
แดดแรงมาก แดดแรงมาก
อ่ะอย่ารอช้าเรามาลองปูปิกนิกกันเลยไหมจะได้รู้ว่าคอนเทนต์เราจะเป็นยังไงว้ายอย่าเพิ่ง
เราช้าเรากลับเลยดีกว่าอ่ะไม่ใช่ อ๋อเหรอ
ช่วยพี่จัดก่อน
ได
อ่ะ
้ เสร็จแล้วค่ะ
เย้และนี่นะคะก็คือเซตปิกนิกของเราในวันนี้นะคะ หลายคนงงอะตอมคือใครมาจากไหน
เย้อะตอม
ตอนว่าไปตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตอนนี้นะคะ ชื่ออะตอมบริชารัตน์อึ้งสำราญนะคะ เป็นนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ชั้นปีที่ 5 ค่ะ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนั่นเอง
แล้วก็ตอนนี้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรของมหาวิทยาลัยด้วยแล้วก็เป็นแบบว่าเป็นนักแสดงแบบเบาๆเก๋นะเก๋นะช่องเรานี่ไม่ใช่แบบไก่กาอาราเล่นะ
อะตอมชอบแบบว่ามาทำอะไร outdoor อย่างนี้ไหม
ชอบกิจกรรม outdoor มากแต่ว่าหน้าเมือกไปหน่อย
จริง เพราะฉะนั้นนะคะรองพื้นเครื่องสำอางอะไรนะคะกันเหงื่อกันแดดอยากจะให้น้องอะตอมนะคะเอามาแต่งหน้าสวยๆออกกล้องเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ
คอมเมนต์ได้ว่าแบบมาอีกหรือว่าอย่ามาเลย
ซึ่งอย่างที่มีเกริ่นไปนะคะ ว่าน้องอะตอมเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญด้านการถ่ายรูปมาก เพราะฉะนั้นวันนี้อะตอมพี่จะต้องได้รูป
ได้ต้องจัดให้
ถ้าเกิดว่าเรามีของครบแล้วมีบรรยากาศพร้อมแล้ว เราควรต้องเริ่มยังไงก่อนควรนอนหรือว่าควรนั่ง
ใช่ อ่ะสมมุติ มันแล้วแต่คนเลยแต่ว่าคนเกาหลีเขาจะแบบเอาธรรมชาติ
อ่ะ
เนี่ยชอบดูตามเน็ตไอดอลเกาหลีคือรูปที่เขาได้มาเขาจะแบบธรรมชาติดูแบบดู real ทุกอย่างไม่มีจัดฉากทุกอย่างแบบคุยกันจริง
อือหือ อือหือ
หัวเราะจริง
อ่า
<laughs> อย่างนี้แล้วเขาก็ถ่ายไปเลย
อ่าฮะ ซึ่ง
นี่
ถ้านั่งอย่างนี้ตันไหมหรือดูเหมือนสวดมนต์
ตา ลบทสวดมนต์ต้องเอาแบบเอาขาออกมา
อ่ะ เอาขาไปข้างหน้า
ใช่เอาขาไปข้างหน้าวางข้างๆน้องก็ได้เอาขาปัดออกมาอีกอย่างนี้
โอเค โอเค
เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้ดูเรียวๆน่ารักเห็นไหม
จับดอกไม้
รูปที่เราได้มามันก็จะแบบมีความเรียวมากขึ้น
ได้อยู่นะ
เอ้ยน่ารัก
อูสีดีนะสีดีนะทุกคนอันนี้เป็นทริคการแต่งตัวด้วยนะคะหมีว่าสำหรับการมาปิคนิคสไตล์เกาหลีอย่างเงี้ยหมีว่ามี2 way ให้ทุกคนแต่งตัวนะคะ way แรกก็คือแต่งแนวเกาหลีคือกางเกงยีนผ้าใบ เสื้อน่ารักน่ารักสักตัวหนึ่งดูแบบทะมัดทะแมงแต่ว่าเป็นผู้หญิงชอบ outdoor กับอีก way นึงก็คือแต่งแบบน้องอะตอมที่มาเป็นสาวหวาน floral
ลูกคุณแล้วก็แบบมีหมวกมารีอองโทเนต
มี prop เล็กน้อย
ที่จะโดนประหารชีวิต
และทีนี้ในเรื่องอาหารการกินล่ะเราควรจะแบบหยิบขึ้นมาเป็น prop แบบ เข้าไปหรือว่าเอาจะยังไง
เฮ้ยเอาแบบ อันนี้ปลอมนิดนึงก็ได้ไม่ต้องเรียวทุกเรื่องหรอก
ปลอม โอเค ปลอมนี่คือยังไงเราควรจะเอามันมาแตะไว้ที่ปากหรือว่าแบบ
ไม่เราเอามันเป็นพอเฉยเราไม่กิน
อ๋อไหนลองหยิบ prop ซึ่งถึงแม้เราจะยังไม่ได้ล้างและไม่ได้แกะสติกเกอร์ก็ไม่เป็นไร
อันนั้นนะเอามาจาก ถวายพระจริง
สงสารพระเจ้าบ้านอะตอมเนาะ สะเทือนใจเล็กน้อย
แกได้อยู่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 เท่ากับ
อ่ะ อย่ามาแกล้งฉันนะเดี๋ยวเธอ
ได้จริง ได้อยู่
จะลองถ่ายอะตอมดูบ้างดีกว่า
ก็คือไม่ต้องเห็นหน้าเอาหมวกปิดไปเลย
ซึ่งวิธีการตั้งกล้องคือควรให้มันขนานกับพื้นนะคะ คนที่แบบเป็นนางแบบอ่ะมันจะได้ไม่ดูแบบว่า ตัน
และที่สำคัญคือถ้ามีหมวกก็คือต้องเปิดหน้านะเพราะว่าไม่งั้นอะไรไม่เห็นจ้ะ
ขาสั้นเกินจริง โอเคเปิดนะ
แต่งหน้ามาตั้งแพงแต่อะไรหมวกบัง
1 2 3
ดูปลอมไหม
ขายาวนะ
ปลอม
1 2 3
มีอะไรจริงบ้าง
ต้องยืดขาออกไปอย่างนี้เนาะ โอเค
ใช่
เลิศ1
อาจจะเอาน้องทิวลิปมาวางไว้บนตัก
อ่ะ ได้ โอเคปังสรุปก็คือ
ปังพัง
พี่ไม่ได้รูป อะตอมได้รูปเหมือนเช่นเคย
เห็นไหมแต่ว่าเวลาถ่ายเราห้ามตัดขาตัดอะไรออกไปนะ
โอเค
องค์ประกอบมันต้องแบบครบ
โอเค
เฮ้ย นึกว่าจะหญิงเบลแอนนาเบล
อยู่กับนางอะ
สวัสดี
ไว้ใจไม่ได้นะคะทุกคน
สวัสดี
เวลาเรามาออกถ่ายคอนเทนต์ในสถานที่นอก outdoor อย่างนี้นะคะทุกคน คือควรจะกดไปเรื่อย
300อาจจะได้แค่1อะไรเงี้ย
ๆ จริงค่ะ อันนี้คำแนะนำจาก
ถ่ายพันได้3อะไรเงี้ย
เน็ตไอดอล
แต่จริงๆมันมี activity เยอะเลยนะที่ไม่ใช่นั่งปิกนิกนั่งถ่ายรูปอะไรเงี้ย
ใช่ ซึ่งตอนเมื่อกี้ตอนรอตอมอ่ะก็คือพี่ไปปั่นจักรยานรอบสนามรอบสวนมาแล้วแหละ
จริงเหรอพี่มามี
ชิลมากเพราะว่ามันเหมือนช่วงตรงเนี้ยเขาปลูกต้นไม้อะไรแบบมันก็มีร่มเงาเยอะนะคะทุกคนแล้วอากาศอ่ะมันค่อนข้างดีเพราะรอบๆเนี้ยมันไม่มีตึกสูงมาบังนะลมมันก็แบบ flow ตลอดเวลา
นี่เราไม่เคยปั่นจักรยานเลยอยากถามว่าถ้าคนทั่วไปอย่างเป็นอะตอมเองเนี่ยปั่นจักรยานแบบเนี้ยมันยากไหมยากไหม
พี่ว่าไม่ยากนะปั่นจักรยานจริงๆแล้วมันก็เหมือนจักรยานที่เราปั่นตอนเด็กๆแหละเดี๋ยวไว้วันหลังชวนไปปั่นที่สนามฟ้าสกายเลนดีไหม
ได้ แต่เอาจักรยานอะไรจักรยานตลาดที่มันมีตะกร้า
ได้จะได้มีที่ใส่แบบนำปิ่นโต
ไปได้ปะ น้ำใช่
prop
มีขาวางจักรยานอะไรอย่างงี้
อย่างน้อยมีขาเตะวางจักรยานได้อีสนามที่สกายเลนอะด้วยความที่รอบนึงอะมันแบบ23กว่าโลอะไรอย่างเงี้ยพอเวลาเราเหนื่อยเราจะไม่มีทางออกไปไหนได้เลยนอกจากว่าเราจะต้องฝืนและอีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่มันแบบอยู่นอกเมืองอะเนาะแล้วคือมันอยู่ใกล้อีสนามบินเพราะฉะนั้นลมอะมันแรงมากการปั่นตามสวนสาธารณะอย่างเงี้ยคือมันจะสบายกว่าเยอะมันก็จะไม่ได้มีลมมาแบบอัดเราขนาดนั้น
หมดแล้วนะป๊อปคอร์นอะ
อ่ะพอ
หมดแล้วหมดแล้วหมด
ปนะตอมนะพอ ปแล้วนอกเดี๋ยวพอเราปิกนิกแล้วก็ปล่อยให้ตอมกินขนมเสร็จนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆกันหน่อยดีกว่าว่าสวนเนี้ยเขามีอะไรทำบ้างแล้วก็มีมุมถ่ายรูปตรงไหนอีกบ้างเพราะว่าเห็นอยู่ว่าแบบมีคนลงว่าแบบถ่ายมาแล้วก็แอบคล้ายๆเกาหลีเขาใหญ่อยู่นะงั้นเดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่าไป
สวยปะ สวย
แดดแรงนิด
แบบเกาหลีหน่อยอุณหภูมิแบบ14จริงๆคือ40
เราในวิถีเน็ตไอดอลเราอย่าท้อ
ถ้าเราอยากได้รูปสวยๆแล้วก็
สู้
สู้
ชะนีไทยสู้
สู้
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับการพาน้องอะตอมมาสอนถ่ายรูปวันนี้ถ้าเกิดว่าครั้งหน้านะคะทุกคนอยากจะให้น้องอะตอมแล้วก็หมี่เนี่ยไปทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกข้างล่างนะคะ ถ้าเกิดว่า
แล้วก็ฝากช่องทางติดต่อด้วยก็คืออะตอมนะคะสามารถติดตามได้ทาง IG Atomic Boris ค่ะแล้วก็ของพี่มัดหมี่นะคะเป็น
ก็คือขึ้นตรงนี้ปรึง
เย่แล้วก็ครั้งหน้าอะตอมพี่กับพี่มัดหมี่หรือว่าพี่มัดหมี่คนเดียวเนี่ยจะพาไปไหน
โอเคทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะคะว่าอยากให้เราไปสองคนไปทำอะไรถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะและสำหรับผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนนะคะอยากจะให้หมี่นะคะชวนใครมาทำอะไรนะคะก็ติดต่อมาได้ที่คอนแทคข้างล่างนี้เลยสำหรับวันนี้หมี่และอะตอมไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย ย